สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม
ทางบ้านนะครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางนะครับมาถึงที่ เต่างอยเนาะ
ใช่
นะครับ อ่ะพี่น้องครับผมเมื่อสักครู่นะครับ
เรื่องอะไร
นะก็ มีข่าวด่วนนะครับผม
เปล่ามาบอกนะครับ FC
มีข่าวด่วนนะฮะ
ด่วนอะไร
จากคนภูธรนะครับ ฮัลโหลบัวข่าวนะครับมาบอก นะ ก็ สืบเนื่องเนาะ
ใช่
หญิงวัย 35 ปีที่ เก็บผักหวานนะครับ
ก็
แล้วก็หลงป่าจนเสียชีวิต
ใช่
นะครับผม ก็ <clears throat> หายตัวไปนะฮะ21 วัน นะครับ จน
ได้พบ
ได้พบนะกลายเป็นศพ
ใช่
นะครับ ก็ ข่าวสารนะฮะมาออกมาใหม่นะครับ ทางญาติพี่น้องนะครับผม นะได้ รวมนะรวมกันรวมตัวกันเนาะ
ใช่
ขึ้นมาค้นหา ส่วนที่หายไป
ใช่
นะครับ เป็นทาง อะไรนะ
ทางพ่อแม่
ทางพ่อแม่ทางญาตินะฮะ
ญาตินะครับ FC
เพราะว่าชิ้นส่วนนะฮะมัน
มันไม่ครบ
มันไม่ครบนะฮะ FC
มันขาดหาย
สิ่งที่ขาดหายก็คือ น่าจะเป็นมือเนาะ
มือกับ
มือกับ
เท้า
เท้านะครับที่ น่าจะโดนสัตว์นะครับ
ใช่
กัดแล้วก็เอาไปกิน
ใช่
นะครับผม ตอนนี้ทางญาติก็ ขึ้นมาค้นหา นะครับ ทางคนภูธรเนาะโทรมา น่าจะเป็นเมื่อวานนะครับผม อันนี้พวกเราก็ไม่ได้ทราบข่าว
ไม่รู้ไม่ทราบข่าว
นะครับผม
เมื่อวานนี้ก็อยู่บ้านอยู่เนาะ
ใช่ใช่
เมื่อวานนี้ก็ไปไม่
ไปมอบของนะฮะ ก็ ไม่ได้ยินอะไรข่าวอะไรนะครับ
ใช่
น่าจะเป็นทางญาติพี่น้องนะครับ ไม่ได้ประสานมาทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
ใช่
นะครับ น่าจะเป็นญาติขึ้นมาหาเองนะฮะ
หากันเองเนาะ
อืม
ไม่ได้มาเจ้าหน้าที่ไม่ได้
ใช่ใช่
ไม่ได้มาร่วมด้วยนะครับ FC
เมื่อวานนี้เราก็ไปบ้านพรานต่ายนะฮะ
ใช่
ก็พี่น้องเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ อ่ะเดี๋ยว วันนี้เนาะถ้ากลับไปทันนะครับผม ถ้ากลับไปทันอาจจะได้ ไปทำข่าวนะครับผม ต้องรอทางคนภูธรเนาะโทรมาอีกทีนะครับว่า วันนี้นะครับจะมีการค้นหา นะครับหญิงส่วนอวัยวะ ที่ขาดหายไปเนาะหญิงวัย 35 ปี
ใช่
ที่พลัดหลงป่าแล้วกลายเป็นศพนะครับ เป็นข่าวที่พี่น้องนะครับให้ความสนใจมาก นะครับ เมย์มาต่อยออกมาแล้วนะครับ
ใช่ เราต้องนี่เดินมาไม่มาต่อยก็เดินมาอยู่ครับพี่ซี ดู
ได้หรือเปล่า
ขึ้นเลย ดูแล้ว
ก็
สงสัย
<coughs> ต้องรีบกลับนะครับ FC นะเอาเป็น
ใช่
ไม่ได้รีบกลับแล้วก็ได้เข้าในเมือง
นี่
มันไม่ใช่เวสเทิร์น
อ๋อเหรอ ไม่เข้าในเมือง
ได้
โอ้อีกแล้วพี่น้อง นะครับผม
เพิ่งพูดไปเมื่อตะกี้ ไป
นะ
เอาพูดไปเมื่อกี้
คิดมันไม่ใช่เวสเทิร์น
อ๋อไม่ใช่ไปท่าน อ๋อไม่เป็นไรนะครับไปเข้าในเมืองนะ FC ทุกท่านเนาะ
เข้าในเมือง
ก็ เดี๋ยว จากคนภูธรอีกทีเนาะทุกท่านว่าจะโทรมายังไงนะครับ
ใช่
ล่าสุดเนาะทุกท่านนะครับน่าจะเป็นทางแค่ญาติพี่น้องเขานะครับที่ขึ้นไปตามหา ครับส่วนที่หายไปเนาะ
ใช่
นะครับ ถ้าเป็น หมาจิ้งจอกนะสุนัขจิ้งจอกนี่ โอ้ไก่นะ
โอ้ยกินข้าวท้องหมดแล้ว
เนาะ
ไม่แน่เหมือนกันถ้ามันกัดไปได้มันแทะกินจนหมดด้วยทั้งกระดูก
เนาะ
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอกมันกินหมดเลยนะกระดูกก็กินนะ
ใช่ ไป ถ้าไปตามเราก็ได้ไปก็ได้ เจอไม่เจอเราก็ยังไม่รู้เนาะเพราะว่า เราไปแล้ว
นะทุกท่านนะครับก็ ถ้ากลับบ้านทันเนาะทุกท่านก็จะไปทำข่าว
ใช่
นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีแต่รอนะฮะทาง คนภูธรนะฮะได้โทรมาอีกที นะเพราะว่าคนภูธรเป็นคน อยู่ ทางนู้นเนาะทุกท่าน
ต้องรอ
เต็มถัง 1,000
ไม่แล้วเฮ้ย
ไม่ยังไงนี่เจ้าก็ดูหน่อยนี่
500จ้ะ
ส่วนที่หายหรือเปล่าครับพี่ซี
นะ ตอนนี้ก็เดินทาง
หาก็ไม่เห็น
เข้าสกลนะครับ ตรงนี้ว่าไม่จะเห็น
ไม่เห็นหรอก
นะ
ไม่
ไม่เห็นเนาะ
ถ้าเขาขึ้นไปหาแล้ว ยังไม่เห็นเราขึ้นไปหาก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่รู้ว่า ไปตรงไหนเนาะ
ใช่
ไม่รู้ว่าจะคาบไปตรงไหน นะครับ เป็นสัตว์แน่นอนนะครับ FC นะครับที่ กัดนะครับแล้วก็คาบไปกินเนาะ
ใช่
ไป เอาเด็กน้อยยังไปโรงเรียนอยู่เนี่ย
ศูนย์เด็ก ศูนย์เด็ก
เราก็จะรีบไปรีบกลับนะคะ FC เบิ่งรถเด้อรถอะไรนี่
ทางเข้าในเมืองว่าซั่นสิ
รถวันนี้ก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะ เป็นวันศุกร์เนาะ ก็สำหรับ นักท่องเที่ยวนะ สำหรับคนที่กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนช่วงสงกรานต์เนาะ ก็ ส่วนมากก็กลับไปแล้วแหละเนาะ กลับไปทำงานทำการแล้วแหละ เจ้าว่าวันนี้จะไปไหมนี่ เขาจะขึ้นภูกันไหม
ไปไหน ดูฟัง ข่าวก่อน
รอลุงวิทย์กันเนาะ
รอทางคนภูธรโทรมาก่อน ถ้ากลับไปทันก็
ไป
ไป ไปหามัน มันจะอยู่ที่ไหนพื้นที่มันกว้างมากเลย
ใช่
นะครับ
เขาก็คงไปหาบริเวณที่พบศพนั่นแหละ
เนาะน่าจะ ใช่น่าจะไปหาบริเว
เขาไม่ไปไกลหรอกก็ประมาณซ้ายขวาหน้าหลังก็ประมาณ100-200 เมตร
ณใช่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  เพราะว่าไปวันนั้นน่ะ เขาไม่ได้ออก พื้น
ออกกว้างวงกว้าง
วงกว้าง
หาแค่20-30 เมตรบ่
ไม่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 
ไม่ได้ออกไปหาเลย
ไม่ได้ออกไปหาเลย
อืม
แค่ไปเจอศพแล้วก็
นั่ง
นำศพมา
ห่อเรียบร้อย
ห่อแล้วก็มา
อืมอืมอืม
ไม่แน่อาจจะอยู่บริเวณนั้นก็ได้
ถ้าหาบริเวณประมาณสัก100 เมตร200 เมตรนี่เนาะ
อ่า ใช่ ใช่
ตีวงอะนะ
ใช่ ก็น่าจะเห็น
อืม เอาพี่น้องเอ้ยยังไงก็มาให้กำลังใจทีมญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ เพราะว่า เขาก็เร่งหาเนาะ
ก็ขอจบคลิป
เห็นว่าเมื่อวานก็ขึ้นมาทำการหาชิ้นส่วนที่หายไปนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกฝ่ายนะคะที่มาในจุดนี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ